กำลังพลชุดปฏิบัติการการบินทหารบก กองกำลังผาเมือง นำอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปแบบ หนึ่งสี่ห้า และเบล สองหนึ่งสอง จำนวน สอง ลำ ให้การสนับสนุนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เพื่อดำเนินการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉิน สอง รายจากพื้นที่ห่างไกล รายหนึ่งนี่จากจังหวัดเชียงใหม่กับอีกรายหนึ่งคือจากแม่ฮ่องสอนค่ะ เพื่อที่จะเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วน สำหรับผู้ป่วยรายแรกเป็นชายอายุ สี่สิบห้า ปี มีอาการภาวะหัวใจขาดเลือด ส่งตัวจากโรงพยาบาลเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ และรายที่สองเป็นผู้ป่วยเพศชายอายุ สามสิบหก ปี บาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรงจากอุบัติเหตุ โดยได้มีการรับผู้ป่วยจากโรงพยาบาลปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเข้ามารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลนครพิงค์ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นปฏิบัติการการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินในพื้นที่ห่างไกล ให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที และปัจจุบันผู้ป่วยทั้งสองรายอยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาลอย่างใกล้ชิด มีอัปเดตว่าอาการปลอดภัยแล้วนะคะ การช่วยเหลือดังกล่าวกองทัพบกทำข้อตกลงร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ในการสนับสนุนอากาศยาน เคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศ เพื่อเข้ารับการรักษาอย่างรวดเร็ว นับเป็นการช่วยเหลือชีวิตพี่น้องประชาชน ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก พร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาส และมีความพร้อมปฏิบัติภารกิจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ